อ่ะ
มื้อนี้มาทำพิธีขอขมากรรมแม่นะครับ
มื้อนี้ลูกทั้งหลายมา
พิธีกรรม ลูกหลานน้องก็มาแต่ต่างประเทศ
เกินแม่เฮ็ดให้แม่เคยเสียใจ ฮ้องไห้น้ำตาไหล ลูกขออภัย ขออภัยเด้อแม่เด้อ
ขออภัยทุกอย่างครับ
อันใดที่ตั้งใจก็ดี บ่ตั้งใจก็ดี
งานการ
เรื่องเรื่องเห็นอุปสรรคอีกต่อไป
อย่ามีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางอีกต่อไป
แม่เสมอนะ
จ้า
แม่อโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่รับเด้อ แม่รับบ่ แม่รับบ่ แม่อโหสิให้บ่
แม่
สาธุ
สาธุครับแม่
พี่หมีจับนี่ด้วย พี่หมี สาธุ ค่ะ สาธุ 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 อาบน้ำให้เลย อาบตั้ง อาบเบิดโตเลยวะ ล้าง ล้าง ล้าง
แม่นะ
รักนะ love you
แม่หัวแก้วหัวแหวนนี่
รัก อ่ะ อ้ายถือไว้ น้องจะไปถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ คุณแม่หัวแก้วหัวแหวน
ลูกสาวเราเพื่อนดีขึ้น ดี
คุณแม่หัวแก้วหัวแหวน แม่รับแล้วแม่นบ่ สาธุ สาธุ สาธุ
พรม พรมลูกหลานบัดนี้
เอาน้ำให้พรมมา
ใส่หัว
กันน้ำไม่เท่าน้ำ น้ำอยู่ขาน้ำ
เอาตีนถีบหัวน้ำมา เอาตีนถีบหัวไอ้เคนำ แม่
มา
เอาตีนใส่หัวไอ้เคนำ
เอาเรื่องดีกว่ามา
ให้กวดนี้ดีกวดเขา ได้ แล้วเว้าอิหยังผิดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้อ อโหสิกรรมให้เด้อ
ดีกว่ามา
สาธุ
ทำไมพี่หญิงไม่ได้มาด้วยนะ ตามตอนพี่หญิงมาก็ดีเนาะ
เพิ่งคิดได้ โอเค สาธุ
เทใส่ต้นไม้ เทใส่ต้นไม้
โอเค มา
บุรุษค่ะ บุรุษแขนนั่นเล่าหน่อย
เอาแขน ลูกแขน
โอ้ ลูกแขนเล่า
นี่ลูกแขน
จ้า
ลูกแขนอยู่เย็นเป็นสุข อยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆ
อาบน้ำให้แม่
หาเบิ่งเฮือนหลังใหม่